ผมพูดเอง <laughs> ยามเช้านะครับวันนี้ จาก Golden View Resort วันนี้เราจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งที่มันเป็น สิ่งใหม่เลยมหัศจรรย์ อันดับต้นๆของประเทศไทยนั่นคือนี่ครับแทมแทมแทมสกายวอล์คเชียงคานนี่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเลย เดี๋ยวเราจะไป จากนี่ก็ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ เส้นทางเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกัน การจราจรคนหนาแน่นเลย วันนี้ต้องตรวจด้วยนะครับ เอ่อ ฉีดยาสองเข็มแล้ว ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันเป็นจำนวนมาก เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งสำหรับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของสกายวอล์คเชียงคาน แถวยาวเป็นกิโลแล้วครับ ไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคุ้มไม่คุ้ม
หนาว คนขาลงหมดแล้วคนอื่นเขาลง
วันนี้คนละประมาณ สองพัน คนขึ้นได้ เพราะแถวยาวมาก ก็ทำตามกฎนะครับ เข้าแถวแซงคิวไม่ได้ เดี๋ยวโดน
โดนกระทืบ
คนสรรเสริญ ระหว่างทางก็มีการจับจ่ายใช้สอยสินค้า มีข้าวหลามด้วยบ้างละแปดสิบ ซื้อมาได้ยังไง น่าจะอร่อยนะ
เอาสีแดงเนาะ
ไหนลองไหนยาวแค่ไหนดูดิ โอ้โห แต่เนี่ยจริงๆไส้มันอยู่แค่นี้
ไม่แค่นี้แหละ
แถวยาวมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ใกล้แล้ว ตอนนี้มีชุดตรวจอะไรนะ
เอ ที เค อ๋อชุด
มาตรการป้องกัน แซนด์วิชสิบเก้า ตื่นเต้นจังเลยจะโดนตรวจคัดกรองแล้วเนี่ย
อันนี้สองคน นะคะ อ๋อ นี่เป็นรูปเนาะ คิดว่าเป็น เห็นไหมแม่
อุ้ยตรวจละเอียดเนี่ย นี่ผมนี่เลยนี่
อันนี้เดียวกันนี่เนี่ย
นี่กรมแพทย์หลวงเลยเป็นไง ใช้ได้นะ
เรียบร้อยค่ะ ถ้าเป็นข้าราชการก็แสดงบัตรข้าราชการได้เลย
อ๋อ
เราก็ถามดิ
เรียบร้อยครับ สบายใจแล้วเนี่ย โอ้โห ผัด
เขาตรวจดีนะเขา
จุดคัดกรองอย่างละเอียด แม้แต่ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลย เดินคิวต่อไปครับ อันนี้คือราคาราคาที่จะต้องเสีย
ซื้อตั๋วนั่งรถ
ค่ารถ
เดี๋ยวขอดูหน่อย หาตรงนี้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวคนจะได้รู้ อ๋อเขาเตรียมประกันชีวิตให้เลยนะป่ะ โอ้โห
เสร็จแล้วก็มาถึงจุดซื้อตั๋ว
อันนี้สามค่ะ
ช้างเดี๋ยวมาดูรอบหน้าครับ เอาลงชื่อเร็ว เขียนได้หมดเลยสามคนอ่ะ นี่เป็นการลงชื่อทำประกันอุบัติเหตุ เฉพาะท่านที่ซื้อตั๋วซื้อแล้ว นะตั๋วมาดูดิ เอาตั๋วมาดูดิ
เกี่ยวของแม่กับของป๋าเลยนะ เขียนหมดทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวก็จะไปคิวต่อไปนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดขัดครับเลยต้องไปช่วงนู้นก่อน
ถ้าเราไปถึงเราไม่กล้าเดิน สองคนค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
เป็นรองเท้าผ้า
สามค่ะ เพื่อไม่ให้เดินพื้นเป็นรอย สามคู่นะคะ จ้า จ้า
เดี๋ยวต้องมาแลกคืนไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะรองเท้านี่ให้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ รองเท้าให้เลยอ่ะ โชคดีจังเลย ก็แถวยาวไปเรื่อยๆ
สะดวกสบายป๋ามันก็พูดให้มันดีๆ พูดให้มันรู้เรื่อง
พอปะ โอ้ในคันแรกเลยอะ ตัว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  ไปเว้นช่องยังไง ใช่ป่ะ
ใส่เสื้อที่ไปเรียนตั้งแต่
ไม่ดู
ใช่ป่ะ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โห ดูนะครับการใส่รองเท้า สำหรับการใส่รองเท้าที่ถูกต้องเมื่อได้รับ รองเท้าที่แจกมานะครับ ก็ใส่สวมสวมทับกับ รองเท้าที่ใส่มาเลยนะครับ เพื่อเป็นการ การฝุ่นละอองหรือเศษต่างๆทำให้กระจกเป็นรอย แล้วก็อีกที รองเท้าจะหายนะครับ ถ้าถอดทิ้งไว้ นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับฝากไว้ครับ กระจกน่าจะเป็นตรงนู้นแหละกระจก นี่นะครับสกายวอล์ค เมืองเลย อืม อืม จ้ะ เป็นอนุสาวรีย์แห่งสันติภาพ เสียวนิดๆเสียวนิดๆครับ
ตาปาเลยนะ
สกายวอล์คเชียงคาน ซึ่งตั้งอยู่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ เพราะความสูงของสกายวอล์คนี้ สูงกว่าระดับแม่น้ำโขง แปดสิบ เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้น มีทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสชนิดพิเศษ พื้นกว้าง สอง เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร มีตะแกรงเหล็กรองรับ และมีพระใหญ่ คกงิ้ว เป็นพุทธรูปปางลีลาประทานพร หล่อด้วยไฟเบอร์ ผสมเรซินทอง สูงกว่า สิบเก้า เมตร ส่วนทัศนียภาพโดยรอบ จะสามารถมองทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา ด้านล่างยังสามารถมองเห็นแม่น้ำ เหลืองที่ไหลผ่านบรรจบแม่น้ำโขง ซึ่งสามารถมองเห็นสีของสองแม่น้ำตัดกัน โดยเฉพาะที่ เป็นเขตกั้นชายแดนไทยลาวนะครับ ก็นับว่าเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่จะแวะมาเมื่อมาเที่ยวจังหวัดเลย ก็ครบรอบนะครับ ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่แตกต่างไปจากที่เคยไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆ ก็ดูดีครับ หลังจากที่ตื่นเต้นกับการเดินบนกระจกแก้วก็มานี่แหละครับ ห้องน้ำ มีห้องน้ำให้บริการทางด้านนี้เลย อุ้ย อ๋อ มีชายหญิงแยกเรียบร้อยครับ ก็พอได้ระดับหนึ่ง เป็นจุดเปลี่ยนรองเท้านะครับ ขอบคุณมาก ก็มีเจ้าหน้าที่ ประชาสัมพันธ์อยู่ด้านนี้ด้วย จบภารกิจเดินทางกลับ
คนละคู่เลยจ้า
ต้นหมากเป่งขอพรพระใหญ่ ก่อนกลับก็มานั่งรอรถก่อน มีเก้าอี้บริการอย่างดีเลยอะ เจ็ดตัวนะครับ
สวยงามมาก
เอ่อ
ทุกคนน่ามาเที่ยว
ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันหยุด หลายวันเลย
สวยงามมาก อะไร
รถมาแล้ว
โอ้โหลืมขึ้นมาคนแรกเลย แบกไปบ้างข้าวหลามให้แบก
ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ วันหยุดคนเยอะ การเดินทางมาสกายวอล์คเชียงคานก็ เสร็จสิ้นนะครับ เรามาตั้งแต่ต้นนะครับ จนถึงเดินทางกลับ ช่วงนี้ก็จบภารกิจก็จะเดินทางกลับนะครับ จะไปที่ไหนต่อนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับทีมงานน้องใหม่ด้วยนะครับ เราจะทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณมากครับ